สวัสดีครับ ผมช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวเครื่องเวฟร้อยสิบไอ หัวร้อยยี่สิบห้านะครับ ที่ตอนนี้เรากำลัง ทำนะครับ คือตัวนี้เป็นเครื่องเครื่องที่ว่าลูกค้าส่งมานะ ส่งมาแล้วก็ให้เราทำให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องตัวนี้นะเป็นงานฉีดขึ้นรูปมาเลยนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นงานฉีดขึ้นรูป นะครับ ส่วนเอาง่ายๆคือของทุกอย่างใหม่หมดยกเว้นชุดเกียร์นะใช่ไหมในเครื่องตัวนี้ยกเว้นชุดเกียร์นะครับ เราใช้ชุดเกียร์เดิมนะครับ เราเริ่มตั้งแต่ฝั่งคลัตช์เลยนะ เนี่ย ระบบคลัตช์นะครับ ผมใช้เป็นคลัตช์โซนิกแปลงใส่ร้อยสิบไอนะครับ เนี่ยเป็นระบบคลัตช์โซนิกแปลงใส่ร้อยสิบไอนะครับเอ่อ ตัวเนี้ยทางร้านเรามีขายเลยนะครับคลัตช์โซนิกแปลงใส่ร้อยสิบไอชุดนี้นะครับ ของใหม่หมดนะ ส่วนตัวเนี้ยนะคือมันเป็นไอเครื่องตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องสเต็ป เอ่อ หกเจ็ดชักเจ็ดนะ เราก็เลยทำการอ่า modify ตรงนี้เพิ่มสปริงให้อีกหน่อยสองตัวสปริงนะผมใช้เป็นสปริงเวฟ ร้อยยี่สิบห้าเดิมๆเลยนะ เดิมๆนะครับ ไม่ต้องเป็นสปริงแต่งนะ ตรงไอ้ไอ้ตัวที่เราเพิ่มมาสองตัวนี่แหละ นะครับ ส่วนแผ่นคลัตช์น่ะผมใช้แผ่นคลัตช์แท้ทั้งหมดนะ เฟืองขับเนาะ เฟืองขับนี่ เฟืองขับนี่เป็นเฟืองขับอ่าไนท์ร้อยสิบ นะครับ ข้อเหวี่ยงผมใช้เป็นข้อเหวี่ยงเวฟร้อยยี่สิบห้าทั้งทั้งทั้งตัวเลยนะ ไม่ได้ไปเหลาแขนเหลาอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าแล้วทีนี้เรามาลอง เฟืองตัวนี้เป็นเฟืองเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องเดิมๆของร้อยยี่สิบห้านะเราก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เพิ่มแหวน แหวนไอแหวนที่ว่ามันติดมากับเครื่องร้อยสิบไอนะครับ เราก็มาล้วงให้รูมันใหญ่ยี่สิบเอ็ดมิลเข้าไปกับแขนข้อเหวี่ยงได้นะครับ เพื่อที่จะให้ไอเฟืองตัวนี้เนี่ยมันยกขึ้นมา ถ้าเราไม่ใส่ แหวนตัวเนี้ยมันจะต่ำเกินไป มันจะกิน มันจะกินกับ มันจะมารับกับไอเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนี่ไม่เต็มนะ ถ้าเกิดว่าเราใส่มันก็จะเต็มเห็นไหมมันจะเต็มเลยนะครับ เต็มเสมอกันทั้งทั้งเฟืองคลัตช์ทั้งเฟืองตัวนี้นะครับ เนี่ยไม่ต้องกลัวเฟืองรูดนะครับ ตัวนี้เป็นชักเจ็ดก้าน ไอ แซด นะ ปะเก็นก็จะหนาหน่อย แล้วก็ เสื้อใช้เป็นของไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ส่วนหัวก็สีวาล์วแรงนะ วาล์วตัวนี้ใช้เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดนะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกใหญ่นะ เป็นลูกใหญ่นะครับ ส่วนตัวเรือนนะ เนี่ยใส่ก่อนเมื่อกี้มันลวก เรือนตัวนี้ใช้เป็นเรือน สองห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ปาก สี่สิบสอง มิลนะครับ ตัวนี้นะ ตามสเต็ปที่พวกเราทำกันเนาะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาลงหน่อย ส่วนตัวนี้นะครับเกียร์นะครับเฟืองเกียร์เราใช้เฟืองเกียร์เดิมที่ว่าติดมากับเครื่องของลูกค้านะครับ เนี่ยเพราะว่าลูกค้ามีเครื่องอยู่แล้วนะเครื่องหนึ่งก็ยกเครื่องมาแล้วก็เราก็เอาแค่ชุดเกียร์ของเขานะครับกับพวกเนี่ยฝาคลัตช์อย่างนี้นะมาทำเป็นคลัตช์มือ เนี่ยนะระบบครับตรงนี้ผมใช้เป็นของไนท์ เอ้ยของ เอ็ม เอ็ก นะครับ แท้เบิกนะครับใช้แท้เบิกมันถึงจะ มันถึงจะกำนิ่มนะครับนี่ตรงนี้เหรียญกดคลัตช์นี่ก็ต้องเป็นของโซนิกนะ แท้เบิกเนอะ ตรงนี้นะครับระบบ สะพานโซ่นะครับบางคนก็ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงนะครับตัวนี้ผมก็บอกสูตรเลยตัวนี้เป็น ของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นสะพานโซ่ สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาล็อกตรงนี้มันล็อกอัตโนมัติอยู่แล้วนะใส่เข้าไปล็อกอัตโนมัติอยู่แล้ว แล้วตัวนี้นะเราทำน็อตทำเกลียวน็อตตรงนี้ตรงรูปั๊มน้ำมันเครื่องเก่าใช่ไหม แล้วเราก็มาตาบเกลียวแล้วก็ ขันน็อตเข้าไปขันไปเฉยๆนี่แหละให้มันประคองแค่นี้นะครับสี่ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบก็ไม่ร่วงนะก็ไม่หลุดนะ ชุดเกียร์ก็กึ่งตามตามที่ว่าอ่าประมาณหนึ่งมิลนะถ้าชักเจ็ดตัวนี้นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ลูกค้าส่งมาทำนะครับเราพร้อมที่จะ ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรพวกนี้นะที่ร้านเรามีขายหมดเลยนะครับมีขายทั้งหมดนะก็สั่งได้เลยนะครับข้อเหวี่ยงพวกนี้ชักห้าชักเจ็ดเลือกได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับกดติดตามไปเลยนะครับเดี๋ยวผมมารีวิว เครื่องตัวไหนอีกเดี๋ยวมันจะไม่ได้พลาด นะครับพอพอได้รู้เทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคนะครับ